ครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Snake Game นะครับ แล้วก็ผมจะมาสอน วิธีการหาเงินแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ก็ เราจะมาหาเงินในจำนวน สองหมื่นสองพัน ห้าร้อย นะครับ ที่แหลมนอ นะครับ แหลมนออยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมจะเปิดแมปให้ดูนะครับ มันจะอยู่ด้านบนของเกาะโอโลวานะ ผมจะไล่จาก บริเวณด้านบนก่อนแล้วกันนะครับ หลังจากนี้ผมจะทำคลิปแบบนี้ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาเป็นคลิปแรกก่อนสำหรับการ หาเงินในจำนวน สองหมื่นสองพันห้าร้อย เนี่ยนะครับ ในจังหวัดนี้จังหวัดเดียวนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละจุดนะครับ ว่ามันมีจุดไหนบ้าง ซึ่ง ทั้งหมดบนเกาะเนี่ยมันมีอยู่ประมาณสัก สามร้อย กว่าจุดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสำหรับการ ไปเก็บ กล่องเงินพวกนี้นะครับ พวก กล่องพวกนี้เราเปิดแล้วเราไม่สามารถเปิดซ้ำได้อีกนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีจำนวนค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับ เริ่มจาก โซนด้านบนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เอ่อ เราจะเริ่มจากจังหวัดนี้นะครับ แหลมนอนะ เพื่อที่จะมันจะได้ไม่งงนะครับ ถ้าเกิดผมเอามารวมทีเดียวเลย เดี๋ยวจะงง เราเริ่มไล่ทีละจังหวัดนะครับ จุดแรกตรงจุดนี้นะครับ เป็น ศูนย์ทดลอง เอ ไอ นะครับ ในจุดนี้นะ ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆลักษณะ ถ้าแผนที่ยังไม่ได้เปิดเราก็จะเห็นเป็นลักษณะพื้นที่แบบนี้นะครับ ก็มีจำนวนเงินอยู่ ห้าร้อย นะครับ เครดิตมีอยู่ ห้าร้อย แล้วก็ของอย่างอื่น ซึ่งของอย่างอื่นพวกนี้ถ้าเราไม่ใช้เราสามารถเก็บมาขายได้นะ ก็เป็นเงินไปอีกหนึ่งทางนะครับ แต่ที่ผมระบุไว้ว่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย นี่คือเฉพาะกล่องอย่างเดียวนะครับ ไม่รวมของที่ขายนะ แล้วก็ พวก ลายทางอีกนะครับ ที่เราเก็บได้จากศพจากอะไรอีกนะครับ จุดต่อไป อยู่บริเวณตรงนี้ นะครับ ใกล้ๆกับจุดเบเฮมอสเลย ณ จุดนี้มันจะมีอยู่ หนึ่งพัน นะครับ เป็นสถานที่รกร้าง ไอ้พวกที่เป็นรูปดวงตาเนี่ยนะครับ มีอยู่ หนึ่งพัน แล้วก็ตรงจุดนี้อีก หนึ่งพัน นี่เป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำ เราก็ไปหาบริเวณตรงเนี้ย ไปหาถ้ำให้เจอ เนาะ แล้วก็ ด้านบนนะครับ อยู่บนยอดเขาเลย สถานที่ตรงนี้มีชื่อว่า สถานีรีเลย์ของแคมป์นะครับ ก็ตรงจุดนี้จะมีอยู่ หนึ่งพัน เครดิต แล้วก็ ถัดลงมา ณ จุดนี้เป็น ร่องรอยซากปรักหักพังสมัยโบราณนะครับ ณ จุดนี้มีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เครดิต แล้วก็ถัดลงมาอีกนะครับ บริเวณ ทางเชื่อมนะครับ มันจะมีเป็นคล้ายๆ สถานีอะไรสักอย่างนะครับ แล้วมีศัตรูอยู่ในนั้น ตรงนี้จะมีอยู่ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างตรงนี้ จะมีอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย เครดิต รวมไปถึง กล่องปืนนะครับก็ไปเก็บมาขายได้แล้วอีกหนึ่งจุดเลื่อนลงมาตรงนี้ ท่าเรือเกาะดิฟวูดนะครับตรงนี้มีอยู่ สองพัน นะครับเป็นค่ายศัตรูซึ่งเราก็จะได้เงินในส่วนอื่นอีกนะครับแล้วก็เก็บของมาขายได้อีกแล้วก็ตรงจุดนี้ จุดนี้ก็จะมีอยู่อีก หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบน ตรงนี้ใกล้ๆกับจุดฟาสตรงนี้จะมีแคมป์เราอยู่นะครับบริเวณใกล้ๆแคมป์เราจะมีร่องรอยซากปรักหักพังโบราณอยู่หนึ่งสถานที่นะครับก็จะมีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เครดิตเช่นเดียวกันแล้วก็ใกล้ๆกันนี้ จะมีทั้งพิมพ์เขียวนะครับแต้มทักษะของสะสมทุกอย่างแล้วก็มีเครดิตอีก สองพัน อันนี้ก็เป็นฐานเป็นค่ายศัตรูค่อนข้างใหญ่นะครับ เลื่อนขึ้นมาด้านบน เป็นฟาร์มข้อมูลของแคมป์นะครับณจุดนี้จะมีเป็นของแต่งปืนนะครับก็เป็น scope นะแล้วก็เครดิตอีก หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาบริเวณก่อสร้างณตรงนี้จะมีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เครดิตแล้วก็เลื่อนไปด้านบนตรงนี้มันจะเป็นจุด โดรนเป็นโดรนรถถังคันเล็กนะครับก็ณจุดนี้จะมีกล่องปืนกับกล่องเครดิต สองพัน แล้วก็ ตรงนี้นะครับสถานีเคเบิลใต้น้ำตรงจุดนี้จะมีอยู่ หนึ่งพัน เครดิต แล้วก็ตรงร่องรอย ซากปรักหักพังโบราณนะครับที่เป็นรูปดวงตานี่ก็จะมีอีก หนึ่งพันห้าร้อย เครดิต แล้วก็ตรงนี้จุดสุดท้ายนะครับอีก หนึ่งพัน เครดิตนะโดยรวมก็จะมีอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย เอ่อ สองหมื่นสองพันห้าร้อย เครดิตนะครับส่วนณจุดอื่นๆเนี่ยเวลาเราไปฆ่าศัตรูมันก็จะ drop จากศัตรูมาอีกนะครับของที่เราไปขายที่เราได้จากศัตรูมาแล้วก็เอาไปขายมันก็จะเพิ่มเงินไปอีกนะครับเอาเป็นว่าโดยรวมนะครับในแหลมนอเราจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น up นะครับ สองหมื่น up ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ การแนะนำจุดหากล่องเงิน หรือว่ากล่องเครดิตนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะไปจังหวัดใกล้เคียงนะครับจังหวัดข้างๆกันเลยก็รอติดตามกัน ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ การหากล่องเงินในเกาะดีบูทนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ